สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Lalin Care Ep.8 กันอีกครั้งนะคะ วันนี้เนี่ยเดียจะมาพูดถึงในเรื่องของฮวงจุ้ยค่ะ ซึ่งข้อดีของฮวงจุ้ยเนี่ยก็คือการที่เราเนี่ยได้จัดการสิ่งแวดล้อมในตัวเรานะคะ ที่ช่วยส่งเสริมพลังงานชีวิตให้กับเราค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน การเงิน ความรักความสัมพันธ์หรือว่าความสำเร็จค่ะ ซึ่งข้อดีของฮวงจุ้ยนะคะ ก็จะช่วยปรับพลังงานสมดุลในชีวิตให้ค่ะ และยังช่วยให้เราเนี่ยรู้สึกสบายใจ มีแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตค่ะ นอกจากนี้เนี่ยยังช่วยสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีให้กับตัวเองและครอบครัวด้วยค่ะ และวันนี้นะคะเดียจะมาพูดถึง หก ข้อที่ไม่ควรทำตามหลักฮวงจุ้ยในการวางเตียง ตามไปดูกันได้เลยค่ะ
หนึ่ง ไม่ควรจัดเตียงนอนตรงกับประตูทางเข้า ตามหลักฮวงจุ้ย ประตูทางเข้าถือว่าเป็นทางผ่านของโชคลาภ การหันหัวเตียงหรือว่าปลายเตียงไปทางประตูห้องนอน ถือว่าเป็นการขัดขวางโชคลาภไม่ให้ผ่านเข้ามาได้ และวิธีแก้สำหรับคนที่ย้ายเตียงนอนไม่ได้ ก็ให้หาลูกแก้วเนี่ยมาวางไว้บนหัวเตียง หรือว่าหาฉากมาวางกั้นไว้ระหว่างเตียงนอนกับประตูก็ได้ค่ะ สอง ตำแหน่งเตียงนอนไม่ควรอยู่ติดกับห้องน้ำ การจัดวางเตียงนอนให้อยู่ใกล้กับห้องน้ำจะส่งผลเสียในเรื่องสุขภาพ เพราะห้องน้ำเนี่ยถือเป็นที่ทำธุระส่วนตัว ปลดปล่อยสิ่งต่างๆ ถือว่ามีพลังงานลบอยู่ไม่น้อย และที่สำคัญเนี่ยอาจจะมีความชื้นที่ทำให้เตียงของเราเสียหายได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเราควรวางเตียงให้ห่างจากห้องน้ำ หรือว่าถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้เนี่ยก็ให้หันปลายเตียงเข้าหาห้องน้ำแทนค่ะ สาม ไม่ควรวางเตียงนอนไว้ใต้คาน การที่เราวางเตียงนอนไว้ใต้คานเนี่ยจะทำให้เราโดนคานกดทับพลังงานดีไว้ และยังส่งพลังงานลบลงมาที่เราอีกด้วย ซึ่งจะส่งผลให้สุขภาพร่างกายเนี่ยมีปัญหาได้ และวิธีแก้ไขก็คือทำฝ้าปิดคานเอาไว้ เพื่อปิดกั้นเหลี่ยมของคานที่จะส่งพลังงานไม่ดีมาหาเรา หรืออาจจะตีฝ้าปิดคานทั้งหมดเลยก็ได้นะคะ หรือถ้าไม่จำเป็นเนี่ยก็ทำแค่จุดที่มีเตียงนอนเท่านั้นก็ได้ค่ะ สี่ ไม่หันหัวนอนไปทางทิศตะวันตก ตามหลักความเชื่อแล้วนะคะ ทิศตะวันตกถือว่าเป็นทิศที่ไม่ดี นำพาความโชคร้าย จึงเป็นทิศที่ไม่ควรหันหัวเตียงไปมากที่สุด หากต้องการโชคเรื่องความสำเร็จ ให้หันหัวเตียงไปทางทิศตะวันออก เรื่องการงานรุ่งเรือง ให้หันหัวเตียงไปทางทิศเหนือ และทิศสุดท้ายคือทิศใต้ จะช่วยเรื่องชื่อเสียงและลาภยศค่ะ ห้า ไม่วางหัวเตียงให้ห่างกับผนัง การจัดวางหัวเตียงให้ชิดกับผนัง จะช่วยเสริมความมั่นคงให้กับผู้อยู่อาศัย เพราะผนังถือเป็นแหล่งกักเก็บพลังงานชั้นดี และยังช่วยลดการสะสมของเชื้อโรคตามมุมเตียงได้อีกด้วย หก ไม่วางกระจกไว้ปลายเตียงนอน กระจกเนี่ยถือว่าเป็นตัวสะท้อนพลังงานที่ไม่ดีออกไป หากเราตั้งกระจกให้เข้าหาตัวเรา จะทำให้พลังงานไม่ดีย้อนกลับมาสู่ตัวเราได้ นอกจากนี้เนี่ยแสงสะท้อนจากกระจกยังสามารถแยงตาเราขณะนอนหลับได้ อาจทำให้เราเนี่ยพักผ่อนไม่เพียงพอ วิธีแก้นะคะ ก็คือย้ายกระจกเงาไปตำแหน่งอื่นที่ไม่ได้หันหน้าเข้าเตียงนอน หรือวางในตำแหน่งที่เหมาะสม เช่นติดผนังด้านข้างของห้อง ติดผนังด้านหลังเตียง หรือว่าติดบนประตูตู้เสื้อผ้าค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนกับ หก ข้อที่ไม่ควรทำกับการวางเตียงตามหลักฮวงจุ้ย หวังว่าทุกคนเนี่ยจะได้ไอเดียดีๆนะคะ ไปจัดวางห้องนอนเนี่ยให้ถูกต้องตามหลักกันนะคะ และใครเนี่ยที่มีประสบการณ์อยากจะแชร์เพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ
แล้วก็อย่าลืมติดตามช่องทางต่างๆของลลิลตามลิงก์ที่แนบไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ เพื่อให้ไม่พลาดโปรโมชั่นข่าวสารและทิปดีๆแบบนี้ค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยเดียขอตัวไปย้ายเตียงที่บ้านก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ